สวัสดีครับ วันนี้ นะฮะพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับค่ำคืน ที่มีเสียงจิ้งหรีดร้องเหมือนเดิมนะครับ ในในคลิปนี้นะครับเป็นการนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม นะครับจำลองการทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ นะซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่นะก็จะเป็นตัวนะฮะ โปรแกรม Multisim นะครับโปรแกรม Multisim เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ สามารถจำลองการทำงานของวงจรไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น ได้ดีในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่เป็น โปรแกรมฟรีเนาะสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับ คราวนี้ในหัวข้อของวันนี้นะฮะผมจะยกตัวอย่างนะครับการใช้งานโปรแกรม นะครับในการจำลองวงจร เรียงกระแส นะครับแบบครึ่งคลื่นก่อนนะเพื่อที่ เราจะได้ทำความคุ้นเคยนะฮะเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม การใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในโปรแกรม นะครับว่า มันสามารถใช้งานได้ ง่าย เหมาะสมกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ โอเค ก่อนอื่นนะฮะ ถ้าเราดูจากจอนะตอนนี้นะฮะจะเห็นว่า มันก็จะมีเมนูเหมือนกับ Windows เหมือนกับโปรแกรมโดยทั่วไป นะมีแถบเมนูมีแถบเครื่องไม้เครื่องมือนะครับให้เราเลือกใช้งาน นะข้อดีของโปรแกรมนี้อย่างหนึ่งก็คือว่า มันเป็นการเลือกเอาอุปกรณ์นะ ที่เป็นอุปกรณ์ใน เชิงของอุดมคติมาใช้งานได้เลย นะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ในการจำลองการทำงาน ของวงจรต่างๆก็คือว่า มันมีเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะในการวัดค่าในการแสดงผล เหมือนกับเครื่องมือที่ใช้งานจริง นะฮะเช่นนะ เรามีมัลติมิเตอร์เราคลิกมาวางปั๊บ นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะสังเกตว่า ตัวนี้นะมันก็จะเป็นเหมือนมัลติมิเตอร์ดิจิตอลตัวหนึ่งนะที่สามารถวัดค่ากระแส นะครับวัดค่าแรงดันวัดค่าความต้านทาน นะครับ ซึ่งไอ้พื้นไอ้พื้นฐานที่เราใช้งานในทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ นะฮะหรือแม้แต่ตัว scope เองนะฮะตัว scope ในโปรแกรมเป็นของ Tektronix นะ ซึ่งถ้ามาวางเราคลิกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ scope จริงที่เราใช้งานในห้องแลบโดยทั่วไป นะครับเหมือนที่เราใช้งานจริงในห้องแลบโดยทั่วไป นะครับสามารถปรับแต่งซึ่งในโปรแกรมเขาติดตั้ง ตัวซอฟต์แวร์นะฮะที่เป็น แบบ four channel มาให้เรียบร้อย นะสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่าย แล้วก็ทำความเข้าใจก่อนที่ จะไปลงแลบจริง นะข้อดีของการใช้โปรแกรมจำลองการทำงานก่อนเนี่ยก็คือว่า เราสามารถที่จะ เรียนรู้การทำงานจากทฤษฎีที่เราเรียนมาแล้ว นะครับด้วยความเข้าใจ นะครับและสามารถที่จะทดลองด้วยความปลอดภัย ลดการชำรุดลดการ ลดโอกาสเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับอุปกรณ์เรา นะครับอ่ะโอเค เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูวงจรพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นวงจรเรียงกระแสนะผมขอขอยกตัวอย่างนะฮะ ในส่วนของวงจรที่เป็นวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นแล้วกันนะซึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่เราจะพัฒนาสู่วงจรที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ในการเลือกอุปกรณ์นะในเมนูหลักพื้นฐานที่มากับ เมนูที่เป็น เครื่องมือต่างๆนะก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งมาในส่วนหนึ่งนะแต่โดยทั่วไปนะฮะ เราก็จะไปเลือกเอาเองนะก็ไปคลิกที่เมนู นะ Place นะครับ Component นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เมนู ตัวหลังก็คือ Control บวก W นะฮะ หน้าต่างมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างนี้ นะฮะ เป็นหน้าต่างที่เราสามารถเลือกรายการอุปกรณ์ได้ นะครับ เลือกรายการอุปกรณ์ได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม ทุกอย่างนะครับ มีค่าพารามิเตอร์ต่างๆให้เรียบร้อย นะครับนะเช่น สมมติว่าผมต้องการหาเรื่องของ แหล่งจ่ายนะครับผมก็มาหาซอสตัวหนึ่ง นะ ก็จะเป็น power source หรือ สัญญาณแรงดัน นะครับสัญญาณกระแส ต่างๆมีให้เราเลือกใช้งานกันทั่วไปนะแต่ในตัวอย่างนี้นะผมผมขออนุญาตใช้เป็น ตัว power source นะครับซึ่งเราใช้ เอ ซี power ก็คือแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ หนึ่งตัว นะครับคลิกเข้ามาแล้วเราก็มาวาง นะครับ ในวงจรนะฮะวงจรของ Multisim เนี่ย มันต้องมี ground นะซึ่งเป็น เสมือนกับจุดอ้างอิงของวงจรในการวัด ค่าต่างๆนะครับในการวัดค่าต่างๆแล้วก็เลือกมากดโอเค นะครับเข้ามาวาง นะ ไดโอดใช่ไหม นะวงจรเรียงกระแสครึ่งคลื่นต้องมีไดโอดแล้วก็มาดูที่ กลุ่มของเครื่องมือต่างๆกลุ่มของอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมก็เลือกไดโอดขึ้นมานะไดโอด นะครับ เลือกไดโอดขึ้นมาหนึ่งตัวนะไดโอดอย่าลืมว่ามันเป็นอุดมคตินะเราลองมา search ค้นหาดูตัวตัวที่เป็นเบอร์มานะครับ สี่ศูนย์ศูนย์ เจ็ดใช่ไหม หนึ่ง เอ็น นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะโดยทั่วไปผมก็จะใช้เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งถ้าเป็นไดโอด rectify โดยทั่วไปนะมันก็จะมี พื้นฐานก็คือจาก หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ สี่ถึง สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะก็จะมีความแตกต่างกันไป ถ้าเราไปเปิดตัว Data Sheet นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีค่าพิกัดแรงดัน ที่มันแตกต่างกันอยู่นะอาจจะอย่างเช่นเรื่องของ ในสภาวะที่มันถูก bias กลับนะค่าแรงดันสภาวะ bias กลับก็จะมีค่าแตกต่างกันนะฮะโอเคเลือกมาหนึ่งตัว อันนี้ในวงจรมันต้องมีโหลดนะครับ เพื่อที่จะดูว่า มีกระแสไหลผ่านมีแรงดันตกคร่อมเกิดขึ้นยังไง นะครับอ่าก็ไปเลือกตัว basic นะครับตัว basic เลือกความต้านทานขึ้นมานะ พอเลือก อช่องซ้ายมือเสร็จนะครับ ช่องขวามือก็จะเป็นการ ระบุค่านะฮะความต้านทานว่าเราต้องใช้กี่ค่า กี่โอห์มนะใช้ค่าเท่าไหร่ กี่โอห์มหนึ่งร้อยโอห์มสองร้อยยี่สิบโอห์มสามร้อยสามสิบ หนึ่ง เค สอง เค อะไรก็ว่ากันไปนะตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างมาที่หนึ่งกิโลโอห์ม นะหนึ่งกิโลโอห์ม นะ โอเค ตอนนี้ component ที่เป็นองค์ประกอบของวงจรน่าจะครบนะผมขยายขึ้นนิดนึงจะได้ดูง่ายๆนะครับ แต่คราวนี้เรามาดูที่แหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายปกติถ้าเรามองว่ามันเป็นแหล่งจ่ายกระแสสลับนะมันต้องมีเรื่องของขนาดแรงดันและก็ความถี่ นะฮะมีขนาดแรงดันและความถี่นะครับ วิธีการกำหนดค่าถ้าเราเลือกอุปกรณ์มาแล้วค่าไม่ตรง นะครับ มันสามารถที่จะดับเบิลคลิก เข้าไป นะครับ แล้วก็ไปดูที่ค่าตัว value ของมัน นะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยน แก้ไขค่าตรงนี้ได้เลยนะเช่น ผมต้องการแค่ เก้า โวลต์พอ นะ หน่วย เป็นโวลต์นะครับ ลักษณะของแรงดันก็คือแรงดัน อาร์ เอ็ม เอส แรงดัน อาร์ เอ็ม เอส คือแรงดันที่เราวัดได้จาก เอ ซี โวลต์มิเตอร์ ใช้ มัลติมิเตอร์กระแสสลับ นะครับ วัด ค่าแรงดันออกมานะ อีกอันนึงถ้าเป็นความถี่บ้านเรานะครับ เราก็แก้ไขความถี่ นะครับ frequency F นะฮะให้เป็นความถี่บ้านเราก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะ คลิกโอเคโอเค เราเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เปลี่ยนแปลงแล้วเรียบร้อย นะฮะ วางตำแหน่งมันดู โอเค นะ กำหนดให้เป็น วี หนึ่ง ก็ได้ หรือแหล่งจ่ายตัวไหนที่เราสามารถกำหนดค่าเองได้นะครับ อันนี้การต่อการลากเส้นเชื่อมต่อวงจรนะครับองค์ประกอบวงจรเนี่ย เราสามารถที่จะคลิกตำแหน่งนี้ปลาย ตำแหน่งสุดท้ายต้นหรือปลายของอุปกรณ์ มันจะปรากฏเครื่องหมายที่พร้อมที่จะลากเส้นเชื่อมโยงต่อระหว่างกันถึงกัน นะฮะหรือเราสามารถที่จะคลิกคลิกลากอุปกรณ์มาเชื่อมต่อวาง แล้วก็ลากตำแหน่งที่ต้องการจัดวางแบบนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าต้องการกลับด้านของอุปกรณ์นะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มนะ Control R R ก็คือ rotate นะ คลิกที่อุปกรณ์ก่อน แล้วก็ Control R คลิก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  นะฮะ แล้วก็ลากไปวางเชื่อมต่อปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เชื่อมต่อวงจรด้านล่าง ให้ต่อถึงกัน ครับ อย่าลืม นะฮะมันต้องมี ground ในวงจร ซึ่งเป็นจุดอ้างอิงโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ เราก็ลากไปเชื่อมต่อ นะ เนี่ยโอเค เพราะฉะนั้นในวงจรเรียงกระแสพื้นฐานเลยนะผมไม่ได้ใช้หม้อแปลงนะครับ ผมใช้แรงจ่ายกระแสสลับได้เลย นะหลายคนอาจจะนึกถึงตอนเรียนทฤษฎีเอ้ยทำไมมีหม้อแปลงมาด้วย นะครับคำถามก็ว่าเราใช้หม้อแปลงได้ไหมได้ นะครับได้แต่ตัวอย่างนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่า โอเคในลักษณะการทดลองนะครับ การใช้งานอุปกรณ์มันเป็นรูปแบบไหนนะเพื่อให้ เกิดความน่าสนใจที่อยากเรียนรู้บ้างนะครับอ่ะโอเค เราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย นะครับ คราวนี้ นะการวัดค่าต่างๆนะครับ เราสามารถใช้ตัวมัลติมิเตอร์ ตัวนี้ก็ได้ นะครับ หรือ นะหรือเราจะไปใช้ตัวโพรบวัดสัญญาณ ตัวนี้ก็ได้นะซึ่งมันมีค่าแรงดัน มีค่ากระแส นะครับ ที่เราต้องการทราบค่าอยู่แล้วเรียบร้อย นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมผมเอาทีละตัวก่อน ผมเอามัลติมิเตอร์มาก่อนนะครับ มัลติมิเตอร์ นะฮะถ้าเราต้องการวัด ถ้าเราต้องการใช้ตัวนี้เป็นกระแส นะครับ ให้วัดค่ากระแสแล้วก็ ตัดวงจรนี้ออกนะฮะ ต่อเหมือนจริงก็คือ คือนะ บวกเข้ากับบวกเพราะผ่านไดโอดมา มันคือค่าแรงดันกระแสตรงถูกไหมครับ คือค่าแรงดันกระแสตรง เพราะฉะนั้นเราก็ต่อให้มันตกถูกขั้ว นะครับดับเบิลคลิกเข้ามานะฮะเราวัดกระแสแล้วก็คลิกกระแสเป็นกระแสตรง แล้วก็คลิกที่ กระแสตรง นะครับ ถ้าแรงดัน output ปั๊บก็หยิบมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ วัดคร่อม นะตัว ความต้านทานโหลด นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะฮะเพื่อที่จะไปตั้งค่าเป็นโวลต์ ดี ซี เรียบร้อยนะ อ่ะ ทีนี้ในการแสดงผลเนี่ยมันต้องดับเบิลคลิกขึ้นมา มันถึงจะโชว์ค่าตัวพวกนี้ได้ นะครับถึงจะโชว์ค่าพวกนี้ได้ ดังนั้น ตัวกระแสเราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็ นะอันนี้ซูมเล็กไปนะซูมใหญ่ขึ้นนิดนึง นะ นะ ลักษณะนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาอีกนิดนึง แคบเกินเอาใหม่ปิดนิดนึง อาจจะมองยาก อ่า คลิก ตัวนี้คือค่ากระแสนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือค่าแรงดัน นะวันนั้นเวลาเราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จนะครับ เราก็ไปลองวัดค่า ต่างๆดูโดยไปกดปุ่มนะครับ เพื่อที่จะรันโปรแกรมนะสังเกตที่แถบเมนู นะครับด้านล่างแถบเครื่องมือนะก็จะมี ปุ่มสีเขียวลูก สามเหลี่ยม หันหน้าไปทางขวามือนะ นะครับนี่จะขึ้น คำว่า run หรือ เอฟ ห้า นะครับเราสามารถที่จะกดปุ่ม เอฟ ห้า ก็ได้หรือคลิกที่นี่ก็ได้ นะครับ มันก็จะอ่านค่ากระแสให้เราเรียบร้อย นะครับมีกระแส เป็นหน่วยมิลลิแอมนะครับก็มีแรงดันตกคร่อมที่ปลายทางออกมา สามจุดเจ็ดสี่สอง โวลต์ นะครับ ซึ่งค่านี้ถ้าเราไปวัดจริงนะในห้องแลบหลังจากต่ออุปกรณ์ต่ออะไรเสร็จเรียบร้อย นะครับ ค่าที่อ่านได้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ นะฮะ นะ ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่เรา สามารถที่จะ นำไปใช้ว่าโอเควงจรนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจะเป็นลักษณะยังไง นะซึ่งเราสามารถคาดคะเนได้ไม่ใช่ถึงขั้นเดานะคาดคะเนได้ว่า ผลที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นแบบนี้นะ นะค่าที่ได้ น่าจะวัดได้ประมาณนี้นะ นะครับ นะอ่าโอเคอันนี้คือในส่วนของมัลติมิเตอร์ที่ จะใช้ในการวัดค่าอ่าลืมไปตัวหนึ่งด้าน Input ยังไม่ได้วัดให้ดูอ่าเดี๋ยวเอามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกัน นะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือเอาโวลต์มิเตอร์ออกมาปั๊บ แล้วก็เชื่อมต่อบวกก็เข้าปกติลบก็เข้ากับ อีกขั้วหนึ่งของแรงจ่ายนะตัวนี้ก็มาเซตเป็น โวลต์กระแสสลับนะก่อนเข้าไดโอดมันเป็น เอ ซี นะดูซิว่ามันจะได้เก้าโวลต์ไหม นะฮะ นะครับ ตัวนี้ได้เก้าเกือบเก้าโวลต์นะในทางความเป็นจริงกระแส ยังคงอยู่แรงดัน output ก็ยังปรากฏอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น ถ้าเราต่อวงจรแบบนี้ในห้องแลบจริงนะเราก็จะได้อ่านค่าได้ ง่ายขึ้น นะครับ ในส่วนของมัลติมิเตอร์ก็ ประมาณนี้นะฮะอันนี้ในส่วนของเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่ เรา จะใช้ในการวัดค่าสัญญาณนะครับวัดค่าสัญญาณของ ตัววงจรเรียงกระแสครึ่งคลื่นนะก็คือตัว scope นะครับ scope ทำไมต้องใช้ scope ในการวัด นะครับ ใน ตำราที่เราเรียนทฤษฎีมานะฮะ เขาก็จะอธิบายว่า มันเป็นการ เปรียบเทียบให้เห็นว่าไดโอดเวลามันนำกระแสของวงจรเรียงกระแสนะครับ จะมีลักษณะเป็นยังไง นะ input เป็น sine wave output จะมีลูกคลื่นเป็นยังไง นะครับเขาก็เลยใช้ scope ในการวัดสัญญาณ นะครับ และก็ในทางทฤษฎีเขาบอกว่าแรงดัน output ที่อ่านได้จาก มัลติมิเตอร์ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม สอง เครื่องนี้นะครับ มันเป็นแรงดันเฉลี่ย นะครับ เพราะนั้นมันก็เป็นการเฉลี่ย พื้นที่ใต้กราฟของ ทางด้าน output ออกมานะครับ ดังนั้นนะถ้าเราไม่มีสัญญาณที่เราสามารถจับสัญญาณได้ นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ผลที่มันเกิดขึ้นมันถูกต้องหรือไม่ นะฮะอ่ะ เพราะฉะนั้นใน scope รูปนี้นะครับ มันก็จะมีตำแหน่ง ให้เราเอาไปเชื่อมต่อกับวงจรนะครับ scope ตัวนี้เป็น four channel ก็คือมี สี่ ช่องสัญญาณ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะนั้นถ้าเราต้องการเทียบ นะครับ ในส่วนของ Input กับ Output นะครับ เราก็จะดึงเอา channel ที่ หนึ่งกำหนดเลยนะ ให้ channel ที่ หนึ่ง ช่องสัญญาณที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ไปเชื่อมต่อกับ สัญญาณทางด้าน Input นะก็คือจุดนี้ นะครับ คือจุดนี้ นะ ของแรงจ่ายนั่นเองนะครับ ของแรงจ่ายนะส่วน สัญญาณช่องที่สองนะครับ ผมก็เอามาเชื่อมต่อกับ Output ก็คือแรงดัน ที่ผ่านจาก ไดโอดออกมาแล้ว นะเพราะฉะนั้น ในการวัดสัญญาณตัวนี้นะครับ มันจะทำให้เราเห็น ได้ชัดเจนว่า เราสามารถวัดแรงดัน นะครับที่เป็นลักษณะของสัญญาณ peak คือค่าสูงสุด ของสัญญาณด้าน Input เทียบกับสัญญาณทางด้าน Output นะครับว่ามันเป็นยังไง ไปดูหน้าตา ของ scope นะครับนะก็จะประมาณนี้ เปิดสวิตช์ นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราลอง run ดูนะครับเดี๋ยวเพิ่งดูดูดู scope ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับอ่ะ run ปุ๊บ อ่าเห็นว่ามันปรากฏสัญญาณมาแล้ว นะ ปรากฏสัญญาณเกิดขึ้นนะ คราวนี้ในตัว scope เองถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยที่ผมเคยเรียนนะฮะมันก็จะเป็น scope อนาล็อกธรรมดา ซึ่งจะต้องทำการปรับตั้ง เองด้วยความเข้าใจนะฮะแต่ทุกวันนี้ scope ดิจิตอล นะมันก็จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า auto set auto set คือ หลังจากที่เราปรับนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่สามารถปรับคืนค่าปกติได้ กดปุ่ม auto set ขึ้นมาปั๊บ นะมันสามารถจะเคลียร์ ให้เป็นค่าเริ่มต้น นะครับของการอ่านค่าได้ง่ายขึ้น นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกด auto set ก่อน ปุ๊บ สังเกตว่าที่หน้าจอนะจะปรากฏสัญญาณสองสัญญาณ สีเหลืองเส้นสีเหลืองนะฮะ ก็คือจาก channel ที่หนึ่งที่ผมลากไปเชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายก็คือสัญญาณกระแสสลับ นะครับ ส่วน ด้านล่าง channel ที่สองนะครับ เส้นสีฟ้า ก็คือสัญญาณทางด้าน output ของวงจรเรียงกระแส นะครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวขยายขึ้นก่อนนิดหนึ่งนะ ขยายการขยายสัญญาณนะครับเราก็ปรับ ปุ่มที่เราเรียกว่าปุ่ม time per div time ก็คือแกน x นะก็คือการขยายให้มันดูง่ายขึ้น อาจจะ ขยายให้กว้างหรือแคบ ลงนะฮะ ให้มันอ่านค่าได้ง่าย อ่ามาแล้วนะครับ channel ที่หนึ่งนะฮะ ส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับ scope คือมันจะมี time per div คือปรับแกน x นะอันที่สองก็คือ volt per div นะแต่ละ channel จะมีกำกับแต่ละตัว นะมี volt per div volt per div คือปรับค่าในแกน y ให้มันเหมาะสมคือ range ตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะ ว่า หนึ่ง ช่องสัญญาณมันสามารถอ่านค่าได้ที่เท่าไหร่ นะครับ มันสามารถอ่านค่าได้เท่าไหร่ นะฮะ อันนี้ผมต้องไปเซตก่อนว่า channel ที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ตัว measure ก่อน channel ที่หนึ่งนะครับ มันเป็นสัญญาณ กระแสสลับ เพราะนั้นตัวนี้ก็ต้องถูกเซตเป็น ดี ซี นะครับ channel ที่สองนะมันเป็นสัญญาณ ดี ซี โอเค เป็น ดี ซี แล้วเรียบร้อย นะครับ ก็กลับไปที่หน้า measure measure คือตัวแสดงผลที่ เป็นตัวอ่านค่าให้เราว่าสัญญาณของ Channel แต่ละ Channel เราจะกำหนดให้มันอ่านค่าเป็นค่าของอะไร นะฮะ นะ ซึ่ง scope นี้มันดีมาก มันอ่านค่าให้เราเรียบร้อยเลย นะไม่เหมือนกับถ้าเราไปลงแลบจริงถ้าเป็น scope อนาล็อกนะตัวนั้นมันจะต้องไปอ่านค่าจากความสัมพันธ์ของ การตั้งค่า volt per div แล้วก็ time per div แล้วก็ไปอ่านสเกลจริง นะความแตกต่างกันเนี่ยเหมือนกับเราอ่านมัลติมิเตอร์แบบเข็ม กับการอ่านค่าจากมัลติมิเตอร์แบบตัวเลข เหมือนกัน นะครับอ่าตอนนี้ผมลองปรับตั้งตัว volt per div ที่มันมีขนาด เล็กลงนิดนึงอ่าผมตั้งไว้หนึ่งช่องคือสิบโวลต์ นะความหมายก็เลยอ่านจากแกนที่เราเทียบตรงนี้ขึ้นไปหนึ่งช่องใหญ่นี่มีค่าเท่ากับสิบโวลต์ นะเพราะฉะนั้นในหนึ่งช่องใหญ่มันจะถูกแบ่งออกเป็น ห้าช่องเล็กๆนะครับแล้วก็เฉลี่ยสเกลตามนั้นออกมานะครับอ่าช่องที่สองก็เหมือนกันผมก็ปรับลงมา ให้เป็น range เดียวกัน นะครับ ที่ สิบโวลต์ per div สิบโวลต์ per div นะฮะคำถามก็คือว่า ไอ้เก้าโวลต์นะขยับมานิดนึงเก้าโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะมันมีค่า peak อยู่ที่เท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ ปกติเราก็จะไปกดเครื่องคิดเลขตามสูตรก็บอกว่า V R M S เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด V peak เพราะฉะนั้นค่า peak ของสัญญาณ เก้า โวลต์เนี่ย มันก็หาได้จาก เก้า โวลต์หารด้วย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด นั่นเองนะ อันนี้พอขยายเสร็จน่าจะดูพอดีในระดับสายตานะครับ เรามาที่เมนู Measure นะเราก็มากำหนดให้ channel ที่หนึ่งเนี่ย ให้มันอ่านค่าของอะไร เราอยากทราบค่า peak ใช่ไหมค่าสูงสุดของสัญญาณใช่ไหม หรือค่ายอดบนถึงยอดล่างที่เราเรียกว่า peak to peak ก็คลิกเข้าไปดูนะฮะ ซอสช่องที่หนึ่งเราก็เลือกรูปแบบ type เข้ามานะฮะตอนนี้เป็นความถี่อยู่ ห้าสิบ เฮิรตซ์คลิกอ่ะคลิกตัวบนนะครับ period คือค่าเวลา ค่าเวลาเราเทียบอย่างไรหนึ่งช่องสัญญาณของลูกคลื่นไซน์นะครับ ก็คือต้นถึงต้นอีกลูกหนึ่งนั่นเองครับค่า mean ค่าเฉลี่ยของมันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ใช่ค่าเฉลี่ยกระแสสลับเป็นค่า อาร์ เอส นะฮะ peak to peak นะครับ ตอนนี้ peak to peak มันจะโชว์ ยี่สิบห้าจุดสี่ ความหมายคืออะไรความหมายคือเราวัดจากจุดล่างสุดของลูกคลื่นไซน์ตัวนี้ ไปจนถึงจุดสูงสุดของลูกคลื่นไซน์ด้านบนตรงนี้นะครับ มาอ่านได้ ยี่สิบห้าจุดสี่ โวลต์ peak to peak เพราะนั้นถ้าหา peak ก็คือเอา ยี่สิบห้า ตัวนี้หารด้วย สอง ก็ต้องแบ่งครึ่งให้เหลือครึ่งเดียวนะครับ อาร์ เอม เอส ก็ประมาณ เก้า โวลต์ เท่ากับที่เราจ่ายมาเนาะครับ มินต่ำสุดสูงสุดของสัญญาณอยู่ที่ไหนนะครับโอเค งั้นผมตั้งไว้ที่ peak to peak นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องนำไปใช้นะครับว่าค่า peak เท่าไหร่เวลาเราคำนวณหาค่าตามสมการที่เราเรียนมานะครับอ่ะก็กด back กลับไปนะครับ อันนี้ช่องที่สองด้านล่างนะครับจำเป็นไม่ต้องอ่านค่าอื่นด้วย ถ้าอยากได้ อาร์ เอม เอส อะไรก็เราเราก็ตั้งเพิ่มได้นะอันนี้ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น channel ที่สองแล้วกันนะครับ ก็มาคลิกเลือก source เป็น channel ที่สอง แล้วก็มาเลือก type นะครับ ใน channel ที่สอง สิ่งที่เราต้องการคืออะไรฮะมันจะต้องอ่านค่า peak ด้วยนะครับ peak to peak อ่า peak to peak อ่านได้ สิบสอง คำถามของ ดี ซี ก็คือว่า peak to peak กับ peak มันคือตัวเดียวกันไหม ล่างสุดถึงบนสุดนะครับ คือ peak ล่างสุดถึงถึงบนสุดก็คือ peak to peak เพราะว่า ดี ซี มันไม่มีสัญญาณที่ต่ำกว่าด้านลบ ต่ำกว่าศูนย์คือด้านลบนะ เพราะนั้นมันมีเฉพาะข้างศูนย์ไปถึงบวกสูงสุด หรือถ้าเป็นในรูปแบบของการกลับขั้วของไดโอด มันก็จะอยู่ในรูปของ negative เพราะนั้นมันก็จะมีจากศูนย์ลงไปถึงลบสูงสุดของสัญญาณเช่นเดียวกันนะ เพราะนั้นไอ้ peak to peak ของ ดี ซี นี่มันก็คือค่า peak นั่นเองนะครับอ่ะ ช่องที่ สาม ผมกำหนดอีกตัวหนึ่งก็ได้ อยากรู้ว่ามันอ่านค่าเฉลี่ยของสัญญาณ ดี ซี ตรงนี้อ่านได้เท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยใน scope นะครับ มันจะกำหนดเป็นค่า mean นะครับ ค่า mean นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดู เราก็เลือก channel ที่สองปุ๊บ แล้วก็มาเลือกรูปแบบที่เราต้องการแสดงผลปุ๊บ อ่ะ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการวัดนะ เวลา เวลาที่เราจะบันทึกผลการทดลองนะครับ เราสามารถที่จะ copy รูปนี้ไว้เป็นตัวอย่างก็ได้ เพื่อที่จะดูว่าเราตอนที่เราไปวัดค่าจริงเนี่ยนะรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะผมลืมบอกไปว่าไอโครงสร้างวงจรตรงนี้นะครับ ของเรานำกระแสในซีกบวกใช่ไหมฮะถ้าเราตอนที่เราเรียนทฤษฎี cycle บวกป้อนเข้ามาไดโอดนำกระแส เพราะนั้นก็จะมีแรงดันตกคร่อมที่ cycle บวกนะแต่พอซีกลบป้อนเข้ามาไดโอดมันไม่นำกระแส เพราะนั้นแรงดันซีกลบทางด้าน output มันก็เลยมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะเพราะนั้นมันก็จะทำงานไปแบบนี้เรื่อยๆทุกๆหนึ่ง cycle ของลูกคลื่นสายนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูค่าเปรียบเทียบกันนะครับ กระแสเราวัดได้เท่าไหร่นะอ่าดูกระแสเอ้ไม่ใช่กระแสสิอ่ากลับมาที่หน้า mean นะครับหน้า mean เราวัดแรงดัน output output คือตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นไปดูนะครับ ก็จะประมาณ สามจุดเจ็ดสี่ นะเราที่ตั้งในที่ที่เราตั้งใน scope ก็จะประมาณ สามจุดเจ็ด จุดเจ็ดห้า ประมาณนี้นะฮะก็จะได้ค่าที่มันสอดคล้องใกล้เคียงกันแต่ว่าจริงอาจจะไม่ได้ สามจุดเจ็ด อาจจะได้ สามจุดหกแปด หรืออะไรประมาณประมาณนี้ได้นะครับ ไม่ผิดเพี้ยนนะเพราะนั้นในส่วนของโปรแกรมตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เรารู้ได้ว่าเราทำการทดลองได้ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคนะฮะในเบื้องต้นนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็นำเสนอสั้นๆ เผื่อใครมีข้อสงสัยยังไงเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งท้ายไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาตอบให้ภายหลังนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะจนจบการนำเสนอในเบื้องต้นตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ